ค่ะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะคะก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยดินดีน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็เจ้าของตั้งราคาขายไว้ถูกมากเลยนะคะ เป็นที่ดินที่เป็นที่ไร่นะคะ มีด้านหน้านะคะอยู่ติดกับสระน้ำสาธารณะนะคะ อยู่ใกล้แม่น้ำมูลเลยนะคะ ก็ดินดีมีน้ำใช้ทำการเกษตรตลอดทั้งปีนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินที่จะมาสร้างบ้านสวนขุดโลกโคกหนองนานะคะ หรือจะมาทำเกษตรผสมผสานแปลงนี้น่าสนใจค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ หก ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวานะคะ ต้องการขายยกแปลงในราคาเพียง เก้าแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านเปาะปอนะคะ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ เส้นทางการเข้าออกสะดวกค่ะ มีด้านหน้าอยู่ติดกับถนนสาธารณะที่เป็นถนนดินมีความกว้างอยู่ที่ เจ็ด เมตรเลยนะคะ ก็อยู่ใกล้กับถนนหินคุกมาเพียงแค่ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเองค่ะ สามารถที่จะไปดูคลิปเต็มๆของเราได้นะคะ ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ